อืดอืด อืดโอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอืดอืดเบ่งเร็วเร็วเร็วอืดจะลุก จะดึงเลยครับ ดึงเลยครับดึงเลย โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับก็คือวันนี้ ได้ยินข่าวทางบ้านนะครับว่า จะมี วัวคลอดลูกนะครับเดี๋ยว เราไปชมวัวคลอดลูกแบบ ไทบ้านนะครับว่าเขาทำแบบไหนนะครับ คือ ไม่เห็นนานแล้วนะครับสำหรับการทำคลอดวัวนะครับ แบบไทบ้านก็ทำกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ
One, two, three, come on!
ออกแล้วออกแล้ว นั่งลงเร็วนั่งลงนอนลงนอนลง นอนลงจะได้คลอดง่ายๆเร็ว มันกำลังจะออกลูกกับน้ำเดินแต่เสานมใหญ่ เบ้อเร่อเลย โอ้ยนอนลงนอนลง ขาโผล่แล้ว อุ้ยจะออกแล้วจะคลอดแล้วนอนลงนอนลง ขาโผล่หลายแล้วนะ หัวจะคลอดลูก
อำเภอโพนจินดา
โอ้ยกำลังออกมาหลายละ
ในเรื่องของ เจ้าโอไมครอน นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ดูแลรักษาตัวเอง
นอนลงนอนลง
ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับ
โอ้ย ขาโผล่มาแล้ว
ขอบคุณคณะอสม วันนี้แต่งตัวเต็มยศ นะครับผู้ลางคนเอางัวไปลามก่อนได้จังมาอสมคืองามงาม นะครับแต่งตัวทหารพร้อม นะครับ ต่างกัน นะถึงงัวถึงกล้วยถึงอย่างเนาะ
นี่แหละ ออกมายังออกมายัง
ช่วงนี้ให้พี่น้อง ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับ
เบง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 แล้วครับเบงแล้ว นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงเร็วนอนลง นอนลงนอนลง
เอาคือเห็นอยู่สารคาม
นอนลง ยกหางสูงสูง เบ่งแรงๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณได้ที่เป็นรุ่นเรือนคือที่เห็นอยู่สารคามเที่ยงคืนเป็นมือแต่ โอ้คือมาอยู่นี่วันนั้นผมได้รับให้ไปเป็นพิธีกรอยู่ที่
อืด อืด อืดโอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอืดอืดเบ่งเร็วเร็วเร็วอืดจะลุกจะลุกจะลุกนอนนอนนอน โอ้ยลุกไปแล้ว อืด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 เบ่งออกแล้วโอ้ยขาโผล่ละ อืด อืด เอาออกมาออกมาแล้วเอาออกอืดอืดเบ่งเร็ว โอ้นอนแล้วครับ นอนรอบสองแล้ว แต่ ทุรนทุราย โอ้ยอืดอืดเบ่งออกมาเลย อืดอืดอืด อืด โอ้จะดึงเลยครับ ดึงเลยครับดึงเลย หัวออกมาแล้ว อุ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ
เอามาเลี้ยเอาแมนมาเลี้ย เอาแมนมาเลี้ย
ออกมาแล้วครับ
เอาแมนมาเลี้ย
<laughs>
สิริมงคล
ออกมาแล้วยินดีด้วยครับ
นะครับ อสม ตามรักคนคิดบริสุทธิ์นะครับว่าท่านกินอิ่มดอก
ต้องเช็ดซะก่อนนะ
กินเป็นมูนายกซื่อ
ต้องเช็ดซะก่อน
ยินดีต้อนรับท่านผู้ใหญ่ นะครับ
ตัวเมีย
ศาสนาพุทธ จะทำอะไรต้องนะครับมี
ตัวข่อยทับมันละตัวเดียวก็ตัวข่อยทับ
เวลา
ตัวเมีย
แม่เงี้ยล่ะ
ได้ตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
ป้องกัน
ตัวเมีย
กู้ชีพ
โอ้ใหญ่เนาะ
มาผ่อนเสียงลงจักหน่อยแน่
ตัวใหญ่หูยาวฮินดูบาซินแต่
มูกำลังจะมาแล้ว
โอ้ย
เอากูบ่สนใจลูกกินยาไปบ่
เอามันมาเลี้ย
ล่วงปากนะ
เอานี่ไปรวบหนาดังรวบเดี๋ยวมาเอาเมียไปรวบดังมัน
อ่า
เอาเมียลูกมันเนี่ยเจ้ามือนี่เมียลูกดังมัน
ลูกดังเมียมันน่ะ
อย่าเอาเมียจับเอาอยู่หางมันเดี๋ยวเนี่ยมันอยู่เอาอยู่หาง
อ๋ออันนี้วิธีการ
ลูกดังเมียมันน่ะ
เนี่ย
ยกแล้ว
ยกแล้วมันก็ยัง
โอ้แล้วนั่นดึงเลยออกเลย
มันเห็นแล้วบัดนี้บัดนี้มีคนนี้
นี่ครับอันนี้คือการ ปลอดภัยแล้ว โอ้อันนี้สุดยอดเลยดึงออกเลย นี่คือความรักลูกครับ
ฮัลโหล เจ้าสาวครับเจ้าบ่าวสิมาฮอดแล้วเด้อครับ
ได้ตัวเมีย
สงสัยใจเย็นเจ้าสาว วันนี้เป็นวันสำคัญของคู่บ่าวสาว
ดึงออกเลย
โดยเฉพาะลูกผู้ชายนี่จะมีพิธีสำคัญอยู่3 อย่าง
อันนี้คือการ
อย่างหนึ่งต้องได้บวชแทนคุณพ่อแม่
ทำคลอดงัวแบบบ้านๆครับ ดึงออกเลย
อย่างที่สองต้องได้รับใช้ชาติเป็นทหาร อย่างที่สามต้องแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัว สร้างประเทศชาติทำลงนะครับ
อันนี้ความรักแม่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
เอายุกลุกลุกลุก
เลยเอาการผมไปใส่ละครับ
ลุกลุก อ่ะลุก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 สู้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 
ฮัลโหลโอเคครับ
อันนี้ลูกเขาก็จะเลี้ยลูกเขา
ผู้ใดเอาการผมไปใส่นะครับผมว่างได้ดีนะครับ
เลี้ยน้ำเมือกครับ ให้ลูกช่วยหายใจ โอ้ตัวเมีย
เพื่อความเป็นสิริมงคลสสกรกฎาคมเป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต
เรียบร้อย ได้ตัวเมีย
นะครับ
อืม
ให้มารับ
อืม
ด้านหน้าผู้หลักผู้ใหญ่
อ่ะลุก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 โอ้ยโอ
นะครับคุณไหนครับตกจุดตกจุดคือคนไป้รับเล่า คนรู้ในบ้านพาลูกบ้านเจ้าว่า
อืม
ยินดีต้อนรับนะขอให้ท่านคัดกรองก่อนนะครับคณะที่เดินทางมาอสม คัดกรองด้วย นะครับเป็นประเพณีแบบเรียบง่าย